เดินทางกลับบ้าน
สวัสดีครับพี่น้อง
โดยสวัสดิภาพครับผม
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะบรรยากาศหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องทุกคนร่ำรวยร่ำรวย คิดเงินขอให้เป็นเงินครับ คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ วันที่ 10นะครับพบพ้อกันอยู่บ้านโพนโคงชมฟรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ทุกศิลปินของเราเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
บรรยากาศหลังเวทีวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยปวดค่ะ
ผู้ใดบอกทุเรียนมาจะใส่
ลูกกับว่าสละ
เอาก็ได้กินดีแท้ <laughs> เพราะมันอยากละเตี๋ย เออ โอ้ยหอมอีหลี หอมหมากทุเรียนอีหลี
สวัสดีจ้า อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ได้ยัง
น้องมานะ
เสียเอวไปแล้วโอ้ยตายตาย
เห็นไหม ถ้ายังออก step ไหมจะบอกให้เลยได้ทิปเลยไหม เองต้องเล่นแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตัวเองต้องเล่นแบบนี้เองต้องเล่นแบบนี้เลยเนาะมันมีทุกอย่างในตัวใช่ไหม ไม่ได้ทิปเลยไหมถ้าเองเต้นธรรมดามันก็ไม่มีทิปหรอกเองต้องมีทุกอย่างในตัว
มันต้องเป็นบ้าเนาะ
เออมันต้องเป็นแบบนั้น
มันต้องทำไปทั่วทีปทั่วแดน
เออมันต้องไปแบบว่าไปตาม step แล้วอยากทำอะไรเราทำเลยเออนั่นแหละได้ทิปเลยเห็นไหมบอกแล้วสุดยอด
ไม่เงาะเงาะ
เออ
เงาะมันไม่ได้อยู่กับที่อยู่แล้วไง
ใช่เงาะมันต้องไปทุกอย่างมัน
สิเต้นท่าไหนมันกับเบิ่งเป็นตลกไปเบิด
เงาะนี่คือตัวตนของเงาะนี่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเออมันจะมีอะไรที่แบบ พลิกๆแผลงๆอยู่เรื่อยเออก็ทำแบบนี้เชื่อแล้วเองจะได้มาอะไรเยอะกว่านี้ เอาจริง
แห้งเต้นมาหยอกหายสิคือคัก
เออเต้นสุดยอดไหม
มื้อนี้บ่บอกสเต็ปปวดแอว
เออ
ปวดเอวพอนะ
ปวดหลังแหม
<laughs>
เว้ย
ท่านผู้หลงบ้าน
เต้นอยู่ใส่ย่าย
แต่อยู่ทางพุ่นหลงบ้าน
เอ้า
สูอยากนอนเสือนอนไปทุกที
<laughs>
เตียงหัวบ่เว้ย
เราก็จะเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะคะพี่น้องค่ะ เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านค่ะ คืนนี้เจอกันอยู่ที่ ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่จังหารนะคะ อยู่ที่จังหารค่ะ พาไปเบิ่งพ่อใหญ่แหลมอาบน้ำกัน โอ้มันสิติดลิขสิทธิ์ซะล่ะ อีพ่อข้อยอาบน้ำ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อากาศดีดี และอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ฝนก็ไม่มีนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกเลย ลังเริงเขาก็จะเก็บขึ้นรถแล้วนะคะ ถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งดีให้มันครบ8 นาที บรรยากาศหลังเวทีไปหาน้องฮักแพงดีกว่า น้องฮักแพงเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วยังเปลี่ยนแล้วสวัสดีจ้าลูก เตรียมตัวเดินทางสวัสดีค่ะ
มื้อนี้เข้าบ้านค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านอยู่ไสก่อนฮึ
บ้านหนูอยู่เสจ้ะ
ปาโก้สุริโยบานทาครับนับในโก้
เสรภูมิ
เสลภูมิมันก็ไม่ไกลนี่
พี่น้องรุ่นสีใส่แค่นี้ครับพี่น้อง
บ่ไกลค่ะ
อ๋อ
เจอล่าแล้วครับเดี๋ยวมาส่งลูกครับ
น้องฮักแพงจะกลับบ้านแล้วจะเข้าบ้าน เพราะว่ามันไม่ไกลบ้านเลยใช่ไหม แล้วเมื่อคืนนี้นอนไหนอะ
นอนรีสอร์ทค่ะ
เอาไปเลยกลับบ้านบ่
มือตอนนี้บ้านจากงาน100กว่าโลค่ะ แต่ว่าหน้างานมื้อนี้ของมื้อนี้มันไกลกว่าค่ะหนูเลยสิกลับ
อ๋อมื้อวานนี่จากบ้านมามัน100 กว่าโล
แม่น
มื้อนี้จากงานไปบ้านมันบ่ไกลกัน
40กว่าโล
เพราะอยู่จังหันนี่เนาะ
แม่น
อืม อีหล่าก็เลยสิกลับบ้าน
อุ๊
ไปกินข้าวอยู่บ้านคือสิแซ่บเนาะ
อีหลีค่ะหนูว่าจะต้มไก่
นานๆทีได้กลับบ้านจริงๆนะ
แม่น
โดนๆเที่ยได้กลับบ้านได้เจอญาติพี่น้องเราก็สิมีความรู้สึกดีใจ รู้สึกชื่นใจมาก
เลย คุณยัง แป๊บเอาไหม คุณไหม พี่แบงค์
อิหยังอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าฟ้าเปิดคลิปให้หนูก่อน มาพี่แบงค์
ไม่หยังบ่
นี่
บ่ได้ค่าตัวบ่ได้อยากเข้ากล้องค่ะ
เร็วๆสวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอย่างพี่แบงค์
ช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะ
ฮักเพลงนะเพลง Official ไหม
โอ้ยช่องนี้เขาโดนแบนตะโดนแล้ว
เออ
เขาบ่ได้ไม่ให้เปิดจักเทื่อไม่ไผเบิ่งดอก
แย่ เอาแล้วเอาแล้ว
ผู้ใดสิอยากเบิ่งอยู่หั่น
แย่งกันแล้วบัดนี้
ช่องบาร์บี้ก็รอ
ช่องหยังเกาะ
ผู้ใดเบิ่งผู้ใดก็เป็นบาร์บี้
มาช่องสาวพรสอง
บ่แม่นช่อง
เออ ช่วงสาวฟ้อนสอง แย่งกันแล้วหายกันหน่อย พี่แบงค์ร้อย เราซื้อยังกะโหลกพี่แบงค์ร้อยเดียว เราคือบ่ให้เราไปแบ่ง500นะลูก แบ่งพันแบ่ง ที่จังหลาย เปลี่ยนใหม่
500เพชรบ้านแพง
นี่ช่องยังนี่ช่องยังกันหน่อย
มุกลำเพลิน Official ครับฝากติดตามเลยด้วยค่ะ
โอ้มันเรียน
แม่เสร็จยังไป
600 คลิป ที่600คลิป
นั่งรถกับไผนี่
อัพบ่ได้จักคลิป
ก็แม่ติ๋มค่ะ
อ๋อนั่งกับแม่ติ๋ม
ไปแล้วเจ็ดคลิปครับ
อืมก็ยังว่าคือได้เต้ยลาดอกปกติเห็นนั่งรถตู้
จ้ะรถตู้อยู่โดมแล้วค่ะ
อันนี้ช่อง
เอาอยู่โดม
ที่
จ้ะ
ช่องรู้ไหมช่องใครลูก
เพิ่นบ่ได้บัดนี้บ่
นะช่องใครนี่บอกน้องหน่อยช่องวรชัยมันบ่
บอค่ะเพราะว่า อย่าง แอดมินละกะ
เราบ่ได้ยินนะคุยกัน
อ๋อมาอ๋อ
เลยบ่มีคนนั่ง
อ๋อ
พ่อเราไปเฮ็ดงานเราบอกไม่ไปไหน นี่เรากลับบ้าน ไม่เห็นไปหาลูกเลย
ฝนบ่
แม่
ฝนออกแล้วครับ
เรากลับบ้าน ไปยามลูกน้อยสองสาว
ฝนเราพักวงชั่วคราวครับ
อ๋อเพิ่นพักวงชั่วคราวก็เลยไปกับแม่ติ๋มก็ดีเหมือนกัน
จ้ะ
ก็เลยจะได้เต้ยลาด้วย
หนูอยากเตยนี่
อยากเต้ยลาพร้อมแม่นบ่
สิได้แบบ
ใช่
สิได้ฝึกไว้ไหมคะ
แม่นเพราะว่าบางคนเขาก็อยากเห็นจั่งซี้แหมแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าไปอยู่ลำเพลินโชว์ต้องเตยทุกมื้ออยู่แล้ว
เราก็ต้องเต้ยลาอยู่แล้วเนาะ เราก็ฝึกไว้ เก่งขึ้นทุกๆวัน
มื้อแลงไปใส่นี่ค่ะหน้างานเลยป่ะจ๊ะ
ก็สินอนแถวๆงานนี่ล่ะแม่น แถวๆบ้าน
จากนี้ไปจังหารจักกิโล
บ่ไกลดอกเดะ อืม
แล้วว่าไปบ้านน่ะ ประมาณ90กิโล
มี
ก็เลยบ่พากันกลับเมื่อวานเพราะว่ามันไกล
อ๋อ
เลยถ่ากลับมื้อนี้แล้วก็ไปจังหารต่อก็
เที่ยงเหรอ
40กว่า50โลแม่จ้ะ
ก็เลยไปแลงก็เลยมื้อแลงสิไปนอนบ้าน
มื้อนี้เนาะค่ะ
เออเออนั่นล่ะนี่เช้านี้ก็สิไปนอนบ้าน ไปเดินทางปลอดภัยจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ โอเค อานะมาแล้ว
ค่ะ
มาพ้นจบ
แม่หนูถือซอยบ่ โอ้ยแม่ถือซอยบ่
เออ
สิเป็น
ว่ามึงอยากของเลย
จังใด ขอบคุณที่แฟนยอยอง
นั่น
ช่วยกันประคองต้อนรับหนูนี่นานนาน
ไม่ยัง
กราบลงวอนแฟนทั่วแดนเอาเสียงกับผ่าน
พูดน่ะ
มอพักอีกคนเด้อท่าน
อืม
ฮักแพงมากราบการแฟนนั้นอุ้มโถ
อืม แน่
ละขอให้แฟนย่อยองให้ซอยกันหมายมองย้ำหนูลองนกเขาทา ละขอวอนเทพาคุณอาจารย์ที่ซอยคำย้ำลำลองให้มวนหัว ละคุณบิดามันได้ซอยอยู่ให้คู่ลำละน้ำเสียง เอ่ยสำเนียงไปย้ำใดโอ้
อืม
ได้บอก
อุ้ยสุดยอด
ให้มวนลายย้ำลำ
อ่า
เออลอง
โอ้ยโอ้ย
อยากใส่ลูกดีดี เขาต้องลองมาคือมูเด้การร้องเพลงน่ะ เขากับเขาเนาะเป็นพระเอกเนาะเป็นแบบพระเอกเนาะ
โอ้ไปยัง
อันนี้ล่ะ
ฮะ
เทียบสี
เขาเป็นพระเอกที่
อันนี้ล่ะ
เขาเป็นพระเอกที่เคยดังไหม นี่ พระเอกที่เคยดังมาก่อนที่เป็นแบบนี้
<laughs>
รถด้วยไหนเนาะ
ตัวได้จอดใส่
จาก ตู้ปืนคนละขับไปทางไหนขอตัวนะ
อืม โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอ